โอ้โห
ก็ถูกอ่ะ
เป็นคุณซื้อไหมล่ะ
ก็ถูกอ่ะ
ถ้าไปซื้อตามร้านตามห้างทองต่างๆ 8,500 ถึง 8,900 เกือบ 9,000 น่ะแต่มาปุ๊บในไลฟ์ของแม่ใบหนาดแค่กดไลค์กดแชร์กดหัวใจ
ค่ะ
1,500 สลึงหนึ่ง
คุณผู้ชมคะคือที่บอกว่ามันไม่เหมือนกับทองแม่ตั๊กก็คือทองแม่ตั๊กเนี่ยไปในรูปแบบของแบบปี่เซียะบ้างไปรูปแบบของนี่บ้างมันตรวจสอบยากแต่ทีเนี้ยผู้เสียหายเขาบอกว่าเขาซื้อเขาลองซื้อก่อน
เออ เออ เออ
ลองซื้อที่ขายแบบนี้
อืม
ออนไลน์แบบนี้นะคะในราคาถูกสมมติซื้อ1,000 เดียว
อ่า
มีคนที่ซื้อได้ 1,000 แล้วเอาไปขายได้ 3,000
เพราะเขาบอกเลยซื้อ10 บาทในราคา 100,000 คุณผู้ชมฮะทองบาทละหมื่นสมัยเนี้ยมีที่ไหนอะคุณผู้ชมทองบาทละหมื่นสมัยรุ่นพ่อแม่ผมสาวๆแล้วมั้งทองบาทละหมื่นอะแต่เนี้ยเขาบอกว่าซื้อมา10
ใช่
บาททองบาทละหมื่นก็100,000เอามานึกว่าเป็นทองปลอมเอาไปขายร้านทองอ่ะเจ๊ลองขายดูหน่อย10 บาทได้กลับมา 300,000
ขายได้จริง
ขายได้จริงทองคำแท้จริงๆทองแท้เยาวราชแต่ถามว่าเป็นยังไงพอคนน่ะรู้แล้วนี่อุ๊ย10 บาทหมื่นหนึ่ง
ฉันลงทุนดีกว่า
ลงทุนกับแม่ใบหนาดดีกว่ายังไงกำไรเนี่ย 300% แบบเห็น
วันนี้200กว่าคนค่ะเดินทางไปที่สอท.คุณผู้ชมคะแล้วเขาบอกว่าคนรวบรวมคือคุณเคนโดเจ้าเก่าเลย
เออครับ
บอกว่าผู้เสียหายจริงๆมี500กว่าคนมูลค่าเป็นร้อยล้านเพราะเขาจะมีทริคแบบนี้คือสมมุติว่าอ่ะพี่ซื้อทองสมมุติซื้อทองแบบถูกหน่อยนะไม่แพงทองจริง
โอ้โห อืม
สักพักหนึ่งเริ่มซื้อบ่อยเริ่มซื้อบ่อยก็ได้ทองจริงตลอดทองจริงตลอดแต่เป็นเส้นสลึง2สลึงอ่ะเขาก็ไปขายเอาไปขายทีรู้สึกว่า
อ่า
มันรวยช้าซื้อทองแบบเป็นบาทเลยดีกว่า
เออ
ปัญหาอยู่ตรงนี้ค่ะเพราะเวลาซื้อทองเป็นบาทจ่ายตังค์ไปหมดแล้วนะแล้วเวลาซื้อพวกนี้คือซื้อลงทุนเนาะล้านหนึ่งเอาไปก่อนเลย
อืม โอ้โห
เดี๋ยวได้ของมาอ่ะเราเอาไปขายก็ได้กำไรกลับมายังไงก็คุ้ม
ถ้าทองบาทละหมื่นที่ทางด้านของแม่ใบหนาดบอกลงทุนไปล้านหนึ่งก็ได้100 บาทนะฮะแล้วเอาไปขายก็ได้คืนกลับมา3 ล้าน4 ล้านอ่ะ
นี่ค่ะเล่นกับความโลภของคนคุณผู้ชมคะคุณส้มวันนี้โดนไป 400,000 แล้วก็บอกเลยว่าเจอเห็นใน
โอ้โห
TikTok เห็นเขาไลฟ์ขายทองก็ดูมาเรื่อยๆดูมาเป็นเดือนเริ่มซื้อทองเมื่อเมษาที่ผ่านมาแล้วตอนนั้นก็ศึกษาแล้วนะก็มีการเปิดจดตั้งบริษัทจริงมีตัวตนจริงเริ่มซื้อเป็นกล่องสุ่มทอง999
เออ
บาทเขาบอกจะได้ทองแบบ 0.3 ถึง 1 สลึงแล้วก็ได้จริงพอเอาไปขายก็ขายได้จริงเริ่มซื้อไปเรื่อยๆประเด็นก็คือตอนนั้นมีเงื่อนไขค่ะโปรโมชั่นซื้อครบ 300,000 จะได้เข้ากลุ่ม VIP ตัวเองก็เลยเอาเลยเร่งยอดไปหาเงินมาอยากจะเข้ากลุ่ม VIP เพราะในกลุ่ม VIP จะซื้อทองได้ถูกกว่าที่ขายหน้าไลฟ์อีกตอนแรกได้ทองจริงนะคะแล้วพอถึงช่วงประมาณเดือนพฤษภาคมตอนนั้นสั่งซื้อทองถึง10 บาทไม่ได้ละ ไม่ได้กอดทองก้อนใหญ่เนี่ยไม่ได้จะได้ทองแบบเส้นละสลึง2สลึงก็ไปถามคุณผู้ชมใบหนาดบอกอ๋อเจ๊ ต้นทางมันมาจากคนละร้านกัน หลังจากนั้นค่ะเห็นบอกว่าพยายามเอาไม่เอาแล้วจะขอเงินคืน คุณผู้ชมคะมีอยู่ครั้งหนึ่งขอเงินคืนเป็นเงินก้อน 70,000 ใบหนาดคืนครบ ก็เลยรู้สึกว่าอ้าวถ้างั้นก็แสดงว่าไม่ได้โกงมั้ง รอบที่คืนคืนครบ จนรอบสุดท้ายเจอโปรโมชั่นทอง 10 บาท 89,000 เอาเลยทีนี้หาเงินมาลงทุนไป สุดท้ายแล้วสรุปรวมทั้งหมดประมาณ 479,000 เกือบ 500,000 แล้วก็ไม่ได้ทอง เรื่องนี้คุณส้มบอกอย่ามาด่าโง่นะเนี่ยเดี๋ยวชาวเน็ตชอบมาด่าโง่ ไม่ได้โง่ แต่ว่าเชื่อใจเขาเพราะเขาสร้างโปรไฟล์เอาไว้ดี
ซึ่งไปดูแล้วมันมีการจดบริษัทจริงๆแล้วก็มีตัวตนจริงแล้วไม่ใช่มิจฉาชีพค่ะเราก็เลยดูมาเรื่อยๆจนแบบลองค่ะลองแค่กล่องสุ่มก่อนครั้งแรกค่ะกล่องสุ่มก็คือ999บาทแล้วเขาการันตีว่าจะได้ทองแหวนทอง 0.3 กรัมขึ้นไปซึ่งส่งมาจริงและเป็นทองจริงแล้วพอหลังๆปุ๊บเขาบอกว่าถ้ายอด 300,000 นะคุณจะได้เข้ากลุ่ม VIP เพราะว่าราคาจะถูกกว่านี้เราเห็นว่ามันได้กำไรแต่พอเราสั่งซื้อ1บาท5บาท10บาทเขาเริ่มไม่ส่งละ20กว่าของเดือนพฤษภา คือมีนัดรับวันที่6แล้วเขาบอกว่า เดี๋ยวนัดส่งให้เลยนะคะรวมกันนะ6บาท เราเข้าใจว่าเราจะได้สรุปไม่ได้ พี่ก็เลยแบบ งั้นขอคืนก่อนได้ไหมคะพอดีว่าพี่ต้องใช้เงิน เขาให้คืนนะคะที่อยู่กับเขาเลย 479,000 บาทค่ะซึ่งเราได้คืนมาแล้วว่า 200,000 กว่าบาทแล้วก็ได้ทองมาบ้างในบางส่วนคือ3บาท เราไม่ได้โง่นะคะแต่เรา
นี่คุณผู้ชมฮะแม่มันเดี๋ยวนี้มันกลไกเนี่ยมันแยบยลมากเลยนะแล้วแม่ใบหนาดเองเนี่ยเขามีการบอกเหมือนกันนะฮะบอกว่า มาปุ๊บเหมือนกับจัดโปรไปเรื่อยๆอ่ะคนเริ่มต้นจากซื้ออ่ะ1 สลึง 1,500 ถ้า2 สลึงเนี่ย 5,000 เองนะถูกกว่าเดิมอีกยังไงก็ถูกกว่าถ้าบาทหนึ่ง 8,000 กว่าบาทคุณผู้ชมฮะคนไทยก็ซื้อสิแล้วทีเนี้ยลงทุนไปเรื่อยๆรายย่อยได้เหมือนเอาเงินมาหมุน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 ซื้อทองให้อะฮะคุณผู้ชมสุดท้ายมันเป็นงูกินหางแล้วไอ้เจ้าใหญ่ๆที่เขาซื้อที10 บาท20 บาท30 บาทอะ มันหาเงินหาทองมาให้เขาอะมันได้ไม่พอไงฮะสุดท้ายเรื่องมันก็เลยโป๊ะแตกขึ้นเพราะอะไรรู้ไหมฮะคนลงทุนไป 30-40 บาทซื้อทองเพราะราคาถูกทองบาทละหมื่นนะฮะเป็นใครใครก็ซื้อสุดท้ายแล้วแม่ใบหนาดบอกรอได้ไหมล่ะรอได้ก็รอรอไม่ได้ก็ไปซื้อร้านอื่นแต่จ่ายตังไปแล้วนะฮะคุณผู้ชมทีนี้ผู้เสียหายก็บอกเอาก็เงินฉันก็คืนมาสิก็ไม่คืนบ่ายเบียงไปบ่ายเบียงมาจนสุดท้ายเนี่ยแหละฮะคุณผู้ชมมารวมตัวกันแต่เอ๊ะมีคนเขาบอกว่าเอ๊ะสิ่งที่ทำให้แม่ใบหนาดเนี่ยคนเชื่อถือทั้งหมดเพราะหน้าตาของแม่ใบหนาดข้างหลังผมเนี่ยเอาทรงนี้ก่อนนะ ไม่ต้องเป็นผมสีทองนะผมสีดำเนี่ยตรงเนี้ยข้างหลังผมเนี่ย หน้าเขาคุ้นๆนะ
อืม
ผมก็คุ้นนี่คลิปเนี้ยมันคุ้นว่าเคยเห็นหน้าจากไหนมันคลับคล้ายคลับคลา สุดท้ายอ๋อ แม่ใบหนาดเคยไปไลฟ์สด ให้กับคุณพิมรี่พาย
เอาอีก
แล้วก็เลยบอกเฮ้ย ขายของแทนคุณพิมรี่พายนี่คือ
อ๋อ
Facebook พิมรี่พายขายทุกอย่างนะ
อ่าน ใช่ใช่ใช่
รหัสเห็นไหมฮะคุณผู้ชมและดูลีลาการไลฟ์ของเธอหน่อย
เดี๋ยวว่าปังมากอยากเล่นมุกบ้างอ่ะ จัดไป นะเซต401นะจ๊ะ วันนี้อยากจะบอกคุณลูกค้าว่าถ้าถามว่าอยู่ที่ไหนแล้วสบายใจตอบเลยไม่ต้องแบบไม่ต้องคิดเลยอยู่บนที่นอนแล้วก็ซื้อฉันเข้าที่นอนไปเซต401ไม่ต้องถามมาอยู่ที่ไหนสบายใจสุดอยู่ที่ห้องนอนนอนครับที่นอนผืนนี้จาก 1,350 เหลือ150 บาทเซต401เหลือเท่าไหร่นะคะ เงินกินอะไม่ค่อยจะมี CF หรอกแต่ละทีเหมือนเศรษฐีดูไบอะไรวะ
เงินกินไม่ค่อยจะมีแต่
อ๋อเงินกินอะไม่ค่อยมีหรอกแต่ CFT อะเหมือนเศรษฐีดูไบ เหมือน รัตนา ว่ายังไง รัตนา
นี่
คือคุณพิมรี่พายไว้ใจถึงขนาดให้เป็นพิมรี่นาดเลยนะ
เป็นพิมรี่นาดฮะเพราะว่าบางทีเนี่ยคุณพิมรี่พายเองเขาก็อาจจะไม่สบายเส้นเสียงอักเสบอะไรต่างๆนานาแต่รู้ว่าเป็นไลฟ์ของพิมรี่พายตรงไหนรู้ไหมระฆัง
ยุ่ง ค่ะ
คุณเคยเข้าไปดู F ไหมล่ะปัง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 อย่างนี้เลยแล้วทำเหมือนด้วยนะตะโกน
ดูเขาจะก้องแกงก้องแกง แต่งหน้าก็เหมือนเนี่ย
คุณผู้ชมฮะสุดท้ายแล้วเขาบอกเฮ้ยเป็นเพราะอันนี้หรือเปล่าแล้วเกี่ยวข้องกับพิมรี่พายหรือเปล่าสร้างโปรไฟล์หรือเปล่าจนทำให้เนี่ยสุดท้ายแล้วมาเป็นแม่ใบหนาดไปขายทองแล้วก็มีผู้เสียหายว่าไม่ได้ทองเป็นร้อยล้าน
ค่ะ
คุณผู้ชมฮะเห็นบอกว่าคุณพิมรี่พายขายทุกอย่างพอเข้าไปตรวจสอบใน Facebook ปรากฏว่ามีแถลงการออกมาหนึ่งฉบับแล้วก็บอกว่าพิมรี่นาดหรือแม่ใบหนาดเนี่ยไม่ได้เกี่ยวข้องพ้นสภาพการเป็นพนักงานตั้งแต่วันที่ 18 กุมภาพันธ์ 2566 กิจการใดๆที่คุณใบหนาดได้กระทำขึ้นหลังจากพ้นสภาพ การเป็นพนักงานย่อมไม่มีความเกี่ยวข้องกับบริษัททั้งสิ้นเพราะฉะนั้นแล้วคุณพิมรี่พายพูดชัดเจน เมื่อก่อนเป็นพนักงานจริงแต่หลังจากนั้นเหมือนกับว่ามีการตรวจสอบอะไรได้บางอย่างพ้นสภาพการเป็นพนักงานไม่เกี่ยวข้องกันแล้วฮะ
แต่ว่ามีคนที่ติดตามหลายคนเขาไม่ทราบคุณผู้ชมคะวันนี้ไปเจอคุณฟ้าใสอยู่ที่ชลบุรีซึ่งคุณฟ้าใสยังไม่ได้เข้ากรุงเทพวันนี้ ยังไม่แน่ใจว่าจะเข้ามาดีไหมแต่ตอนนี้หมดตัวแล้วนะคะเพราะว่าเสียไปเนี่ยหลักล้านเมื่อกี้400,000ใช่ไหม คุณฟ้าใสบอกว่าคือหนูก็ตรวจสอบแล้วนะเห็นเขาไลฟ์ขายทองผ่าน TikTok จากการตรวจสอบก็จดทะเบียนบริษัทจริงรอบแรกที่ซื้อคือพฤษภา66ครึ่งสลึง 3,000 ได้ทองจริงเป็นทองแท่ง 96.5 ค่ะแล้วก็ค่อยๆเพิ่มมาเรื่อยๆเป็นจากครึ่งสลึงเป็น1บาท 18,000 จาก1บาทเป็นทอง10บาท 39,900 อันนี้ก็ราคาตรงตามความเป็นจริง ก็รวมทั้งหมดที่ได้สินค้าจริงและเป็นทองจริงคือ 700,000 กว่าบาทนะคะ ตอนนั้นก็ยอมรับก็ได้แต่ว่าก็จะมีช้าบ้าง คุณฟ้าใสก็เลยใช้วิธีนี้ลงทุนก็ซื้อต่อซื้อไปเรื่อยๆ ทีเนี้ยไหนลองเปิดรายการสั่งซื้อขึ้นมาสิที่บอกว่าตอนนี้ที่รออยู่แล้วยังไม่ได้คุณผู้ชมคะคือตอนแรกๆมันจะได้ของหมดแต่ระยะหลังช้ามากทวงถามเท่าไหร่ก็ไม่ตอบเธอจดรายการเอาไว้เนี่ย น่าจะ23รายการ ยอดทั้งหมดคือ 1,171,967 บาทเธอบอกเลยนะตอนแรกไม่ได้สังหรณ์ใจเลยไม่คิดเลยว่าจะโดนโกงแต่หลังๆเริ่มมีคนแฉว่าเนี่ยเขาใช้วิธีการหมุนเงินนะไปหลอกลูกค้าใหม่แล้วก็หมุนเอามาให้ลูกค้าเก่าก็ทักไปขอเงินคืนทางร้านบ่ายเบี่ยงมาตลอดตอนนี้เครียดมากเธอบอกว่าอยากจะจบชีวิตตัวเองลงเพราะเงินที่เอามาซื้อทองร้านใบหนาดไม่ใช่แค่เงินเก็บของตัวเองค่ะเป็นเงินเก็บทั้งชีวิตของแม่ด้วย
โอ้ตาย
แล้วตอนนี้ ยังไม่กล้าบอกแม่เหลือเงินติดตัวแค่100 กว่าบาท
เลื่อนดู TikTok อะค่ะ แล้วก็เห็นเขาไลฟ์สดพี่คนนี้เขาน่าคุ้นๆนะ ก็ไปหาข้อมูลโอเคเขาจดบริษัทจริงนะ ซื้อเป็นครึ่งสลึงค่ะ แต่อันหนึ่งเดือนได้หนูก็ซื้อต่อไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยค่ะ เขาบอกว่า30,000อันเนี้ยเขาจะส่งเร็ว เขาจะกำหนดวันมา แต่พอถึงวันเขาก็ไม่ส่ง เหมือนแบบมีคนมาโจมตีใน TikTok อะค่ะ ว่าเขาเอาเงินคนใหม่มาซื้อให้คนเก่านะ ซื้อราคาเต็มอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยแบบทุกคนเริ่มแห่กันคืนตังค์เราก็ใจร้อนแล้วเหมือนกัน1,170,000 กว่าบาทค่ะ เครียดมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยบอกกับเขาไปว่าหนูจะไม่ไหวแล้วนะถ้าพี่ไม่คืนตังค์หนูอ่ะจะคืนให้ก่อนให้น้องก่อน300,000วันที่30 กันยาพอถึงวันที่30 กันยาเขาก็เงียบหายไป
ตอนที่หนูทวงเขาอะหนูมีไม่ถึง100เลย ตอนนี้พอจะได้มีเงินเดือนหน่อยก็ต้องมีค่าใช้จ่ายอื่นๆก็เหลือแค่หลักพัน
เลื่อนดู
โอ้ยตายแล้ว
นี่ คุณผู้ชมฮะ อย่างที่บอกไปแล้วทางด้านของน้องฟ้าใสเอง เขาก็หลงเชื่อฮะเพราะเห็นว่าใบหนาดเคยไลฟ์กับขออภัยนะเขาไม่เกี่ยวข้องผมย้ำแบบนี้นะแต่เหยื่อหลายๆคนเขาบอกก็เห็นว่าไปไลฟ์กับทางด้านคุณพิมรี่พายเป็นลูกน้องและอาจจะแยกตัวมาทำเองซึ่งคุณพิมรี่พายเขาไม่เกี่ยวข้องผมย้ำอีกรอบนึง แต่เหยื่อเขาบอกเขาดูมาแล้วก็เห็นแล้วก็เลยหลงเชื่อลงทุนเอาเงินเก็บเพราะอย่างที่บอกฮะอย่าเพิ่งไปด่าเขาเลยนะว่าแบบเนี้ย โลภใช่ไหมล่ะขายเนี่ยทองบาทหนึ่งบาทละหมื่นยังไงใครที่ไหนเขาจะมีมันไม่มีอยู่แล้ว ก็เขาโดนหลอกไงฮะเพราะความน่าเชื่อถือของอันนี้เอาภาพที่เขาขายทองทีมงานไม่ต้องเอาไปเกี่ยวข้องกับคุณพิมรี่พายเพราะเขาไม่เกี่ยวแล้ว สุดท้ายแล้วเขาบอกว่าพยายามหนูพยายามทวงถามแล้วนะถามแล้วว่าพี่เงินอยู่ไหนทองอยู่ไหนเห็นบอกว่าวันนี้เองเจ้าตัวส่งแชทมาด้วย แล้วก็มีการ พูดคุยกัน
แชทที่น้องฟ้าใสค่ะทักไปคุยกับใบหนาดใช่ไหมแล้วข้อความคุณผู้ชมดูเขาบอกว่าพี่คะหนูรอไม่ไหวแล้วหนูไม่อยากอยู่บนโลกนี้แล้วทุกอย่างบีบบังคับให้หนูไม่มีทางเลือกหนูสงสารแม่แม่หนูอะทำงานมาทั้งชีวิตเงินทั้งหมดที่หนูกับแม่หามาหายไปหมดแล้วหนูป่วยด้วยจะต้องผ่าตัดไม่มีเงินแม้แต่จะใช้ชีวิตปกติหนูทนเห็นแม่ไปกู้หนี้ยืมสินมารักษาหนูไม่ไหวคุณผู้ชมคือเขาพูดตามความจริงเลยว่าชีวิตเขาไม่เหลืออะไรละ ใบหนาดก็ยังหนู รอตามที่พี่บอกลูก
รอตามที่พี่บอกลูกพี่จัดการให้ค่ะไม่ต้องห่วง30 กันยา304,000 30 กันยาเนี่ย300,000 6 ตุลาจะให้400,000ไม่เกินสิ้นเดือนตุลา 432,067 บาทหนูจะเชื่อใจพี่นะคะหนูจะต้องอดทน ถึงพี่บอกในสิ่งที่พี่บอกหนูไว้ตามที่หนูพิมพ์มาเลยค่ะ ทางด้านของน้องฟ้าใสเองก็บอกว่าหนูทนเห็นสถานการณ์ตอนนี้ไม่ไหวแล้วมันเครียดเกินไปมันบีบบังคับหนูเหลือเกิน คุณผู้ชมฮะสุดท้ายแล้วก็มีการบอกเหมือนกันนะ สิ่งที่โดนไปคุณผู้ชมวันนี้เขาบอกใช่ไหมถ้าสมมุติสั่งซื้อกลยุทธ์นะฮะของแม่ใบหนาดขายทองเนี่ย ถ้าสั่งซื้อครบตามจำนวนจะเข้าไปอยู่ในกลุ่มแบบ VIP คุณผู้ชมลองดูข้อมูลกลุ่ม VIP ของทางด้านแม่ใบหนาดดูหน่อย เห็นมีการบอกเหมือนกันนะฮะคุณผู้ชมเขาจะแจ้งเป็นราคาทองซึ่ง มันถูกกว่าท้องตลาดแบบเท่าตัว คุณฝ้ายแล้วแบบมันขึ้นมาแบบเนี้ย1 บาทจัดโปร 18,990 บาททองในท้องตลาด 40,000 อย่างเงี้ย ยังไม่ถึงครึ่งนึงเลยถูกกว่า 50% ใครจะไม่อยากซื้อคุณผู้ชมแล้วเท่านั้นยังไม่พอว่าถูกแล้วใช่ไหมทองคำแท่ง10 บาทตอนนี้ 89,900 ปกติเนี่ยมัน 400,000 กว่าบาทนะ10 บาทอ่ะแล้วเท่านั้นยังไม่พอเนี่ยมีอีกเยอะไปหมดเลยฮะแล้วมันเด้งเข้ามาในไลน์แบบเนี้ยมันเหมือนมันล่อใจไหมล่ะแล้วจะบอกว่าเนี่ยมันมีแค่นี้นะแล้วมันมีหลุดจองมา19 กันยารอบหยุดจองรอบอะไรต่างๆนานานาทีทองนะเอามาได้ตอนนี้เท่านี้เท่านั้นเลย จนสุดท้ายแล้วคุณผู้ชมฮะเหยื่อเลยหลงเชื่อกันเยอะไง
คุณผู้ชมคะเงินเก็บทั้งหมดในชีวิตเขาอ่ะวันนี้เอามาลงทุนหมดคือสังคมก็อยากจะบอกว่า ไม่น่าจะทำคือบางคนบอกถ้าจะลงทุนให้ใช้เงินเย็นแต่บางคนเขาเดือดร้อนเขาก็คิดว่าเนี่ยคือวิธีที่จะช่วยให้ครอบครัวเขาเนี่ยลืมตาอ้าปากได้วันนี้100 ล้านนะคะมูลค่าความเสียหาย500 คน อัปเดต 34 HD App เวอร์ชันใหม่รางวัลใหญ่รออยู่นะคะ